มีอีกเคสหนึ่ง FC เพิ่งมาซื้อรถมาดูรถเมื่อวานแต่วันนี้ได้ฤกษ์ออกรถคันนี้เลย เดี๋ยวเราไปทำสัญญาออกรถกับ FC กันนะคะ เซลกำลังทำสัญญาค่ะพร้อมเก็บเงินส่วนต่างนะคะ เดี๋ยวก็รอการปล่อยรถ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันนี่ตามนี้เลย
วันนี้นะคะน้องเดินทางมาจากคลองทับจันทร์นะคะ มาดูรถเมื่อวานนะจ๊ะวันนี้ถูกใจเป็น Isuzu D-Max ตัวนี้เป็นชุดแต่ง X Series นะจ๊ะแล้วไปสัมภาษณ์ความรู้สึกกับวันที่น้องได้รับรถแบบนี้กันปะหนูสวัสดีจ้าอันนี้หนูอยู่ที่ไหนจ๊ะ
อยู่วังยาวค่ะ
อยู่วังยาวเนาะเป็นยังไงบ้างออกรถยากไหมหนู
ก็ไม่ยากค่ะง่ายมาก
<laughs> สวยถูกใจไหม
ถูกใจมากค่ะ
ฝากบอกพี่ๆทางบ้านหน่อยว่าใครอยากได้รถแนะนำหน่อยอ่ะ ค่ะ
ใครอยากได้รถนะคะพี่ทางนี้ที่สมชายนะคะออกง่ายมากค่ะพี่ ก็
ค่ะน้องมาดูรถเมื่อวานใช่น้องมาดูรถเมื่อวานนะคะวันนี้รับรถกลับบ้านเลยเป็นยังไงสวยถูกใจเนาะ
ไม่ยากเลย <laughs> มากค่ะ
โอเคค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะที่บอกว่ากำลังหารถไปใช้งานนะคะอ้อมแนะนำเลยโทรเข้ามานะคะ 0615152946 จ้า